เอาแหละนะครับทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมเองนะครับ StingyTheGame แล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ใน map Clone Tycoon 2เองนะครับทุกคนนะ ซึ่งก็ไม่ได้เล่นมานานนะครับ เพราะว่าเราเคยลงคลิปไปใช่ไหมเมื่อวันที่แล้วอ่ะนั่นแหละ เพราะว่าผมได้สร้างอะไรไปบ้างในโอเคทุกคน วันนี้นะครับอาจจะมาแปลกๆหน่อยเสียงพี่อาจจะเจ็บคอหน่อยต้องขออภัยนะครับพอดีว่าพี่ไม่ค่อยสบายนั่นเองนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะครับ ทุกคนนะโอเคกดเข้าไปเลย แล้วก็เนี่ยจุดเราอยู่ตรงนี้ โอเคมาแล้วนะครับ ตอนนี้พี่ได้ตั้งจุดเกิดแล้ว โอเค ตอนนี้น่าจะมาเกิดตรงที่พี่สร้างอะไรเพิ่มเติมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่ได้สร้างอะไรเพิ่มเติมอีกเพิ่มมานะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะครับ ตอนนี้พี่ได้สร้างด็อกเตอร์ขึ้นมาด้วยนะ แล้วก็พี่สร้างไอ ตอนนี้พี่สร้างอะไรมาเนี่ย เหมือนว่าไอตรงนี้น่าจะเป็นพวกตัวละครหรือเปล่า พี่สร้างตัวละครตัวเองขึ้นมานะ เหมือนว่าตัวละครนี้ไว้ทำอะไรนะครับ พี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็พี่ได้สร้างอันนี้ขึ้นมาด้วย โอ้โห ที่ทดลอง สร้างที่ทดลอง โอเค มันเหมือนมันกำลังถูกแช่อยู่แค่นั้นแหละ โอเค ทุกคนตอนนี้นะครับ เงินของเราที่เป็นพันๆแล้วนะครับ โอ้โห รวยจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาซื้ออะไรดีกว่านะครับ ทุกคน โอเค ทุกคน เรามาซื้อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ไม่จนแล้ว ตอนนี้เริ่มรวยแล้วทุกคน โอเค ราคา 400 ซื้อเลย ก็ ราคา 400 เริ่ม 500 และราคา 500 ซื้อให้หมดเลย ซื้อ โอ้โห แล้วก็ 600 เลย แล้วก็ 300 อ่ะ เราซื้อเสร็จแล้ว คือเราซื้อหมดแล้วใช่ไหม เราไปดูดีกว่าว่ามันซื้ออะไรบ้างนะครับ โอเค อ๋อ นี่ไง ข้างบนน่ะ เราซื้อไอ้ด้านหลังมาด้วย อ๋อ นี่ทุกคน <coughs> เจ็บคอ ขอให้อภัยด้วยแล้วกันนะ พี่เจ็บคอ นี่โอ้โห มีเงินด้วยทุกคน แล้วก็มีไอ้ตัวนูบด้วย โอ้โห ตัวเล็กจังนะฮะ โอเค แล้วก็มีรูปอะไรโลโก้มาด้วยนะ เราสร้างโลโก้มาด้วย แล้วคือมันจะสร้างไม่หมดนะเนี่ย โอเค ราคา 600 ซื้อ ราคา 700 เงินเหมือนจะเริ่มหมด เอาแค่ราคา 800 ก่อน โอเค 800 โอ้โห โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเท่าไหร่วะ เฮ้ย โอ้โห 9,500 อันนี้ 2,000 อันนี้ 1,700 อันนี้1,100 อันนี้ 1,100 เหมือนกัน อุ้ยนี่ 1,000 เหมือนกัน แล้วก็750 นะ โอ้โห ตังค์เหมือนจะหมด แต่เราคงเก็บเงินได้อยู่ แล้วเหมือนว่านี่เราสร้างอะไรเพิ่มมาด้วย โอ้โหวะ แล้วเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย อ๋อ สร้างคอมแล้ว แล้วก็มีอะไรเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะเป็นเก้าอี้ เฮ้ย อันนี้เหมือนจะเป็นเก้าอี้แน่เลยทุกคน อ๋อ โอเค แล้วเหมือนนะ อ๋อ ตอนนี้เราสร้างขอบแล้ว นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เราเลี้ยงเสือเหรอเนี่ย เฮ้ย แล้วก็อะไรเนี่ย โอ้โห เหมือนจะเพิ่มมา และที่เก็บเงินนะ โอเค โอเคทุกคน ตอนนี้พี่ได้สร้างอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะ คือเยอะมากเลย เงินก็เยอะด้วย โอ้โห บอกเลยว่าคลิปนี้จะเป็นคลิป EP 2 แน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นมานานแล้วทุกคน โอ้โห ก็เลยเงียบไปนะ วันนี้ก็จะมาเล่นจริงๆจังๆแล้วนะฮะ จะมาสร้างอะไรจริงจังแล้ว จะได้ดูแบบมีเลเวลขึ้นหน่อยนะ เฮ้ย ตอนนี้เหมือนว่าเราสร้างเหมือนเราสร้างเพิ่มมาด้วยนะ นี่ ตอนนี้เราสร้างเศษตัวละครเพิ่มอีกนะ น่าจะเป็นอีกเศษเนี่ยทุกคน มันจะทำให้เยอะขึ้นนะ อ๋อเนี่ย ที่เศษตัวละครมันเพิ่มขึ้นแล้ว มันเพิ่มที่เศษแล้ว โอเค ตอนนี้น่าจะซื้อมาแล้ว เนี่ยซื้อมาแล้ว อันนี้เป็นสีเหลือง ไอ้สีเขียว สีฟ้าเนี่ยซื้อมาแล้ว แต่สีเหลืองไม่ได้ซื้อ แต่ตอนนี้มันซื้อมาแล้ว โอเค เรียบร้อย เอาแหละ ถึงได้เวลาที่จะไปปราบคนที่เศษตัวละครเหมือนเรานะฮะ แต่หน้าตาเหมือนกันหมดเลย โอ้โห เนี่ย เฮ้ย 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 ฟันก่อน ฟันก่อน เฮ้ย ตาย โอ้ย <coughs> เจ็บคออีกแล้ว โอ้โห ไม่นะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันตัวเล็กอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมตัวละครมันตัวเล็ก เดี๋ยว ทำไมมันกลายเป็นแบบนั้น อ๋อ มันเป็นตัวจิ๋วหรือเปล่า อ๋อ น่าจะเป็นตัวจิ๋วแน่เลย เฮ้ย มันยิง มันยิง ฆ่ามาเร็ว ฆ่ามาเร็ว นี่ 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 นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ตายแล้ว ไงเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะโหดนะเนี่ย เฮ้ย ฟันได้ไหมเนี่ย ฟันได้ไหมเนี่ย เอ้ย เนี่ย ฟันได้ไหม ฟันได้ไหม ฟันไหมเนี่ย เอ้ย ไม่ได้ เฮ้ย มันโหดเกิน แป๊บหนึ่ง โอ้โห ไอตอนนี้เงินน่าจะเริ่มเยอะขึ้น เดี๋ยวเรามาซื้ออะไรก่อนดีกว่านะ 700 อุ้ย 700 มีหลังคาแล้ว แล้วก็ซื้อ 50 50 เฮ้ย เหมือนว่าจะพัฒนาไปเรื่อยๆอะทุกคน อุ้ย 1,000 เริ่ม โอ้โห แพงขึ้นแล้ว ซื้อ เฮ้ย เหมือนเราสร้างอะไรมาด้วย 1,000 ราคา 1,000 โคตรแพง แป๊บนึงนะ เหมือนเราจะไม่เห็นว่ามันน่าจะสร้างที่ใต้ดินหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย เหมือนว่ามันขึ้นแบบมันอยู่ห้องอะไรเนี่ยแหละ เดี๋ยวค่อยไปดูดีกว่านะ มันจะหาไม่เจอ เอาไม่เห็นน่ะ ตอนนี้เหมือนว่าจะสร้างอะไรเยอะแยะ เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูดีกว่า เราสร้างอะไรมาด้วย เพิ่มเติม นี่ไง นี่ไงทุกคน อ๋อ นี่ อ๋อ นี่เราสามารถเปลี่ยนตัวละครใครได้ เอาเป็นยูก็ได้ โอเคทุกคนตอนนี้ อ๋อ คือไอประตู คือไอที่เศษเนี่ยน่าจะเป็นตัวเล็กแน่เลย อันนี้คือดาบ นี่เนี่ยเราเก็บสะสม นี่คือดาบ แล้วก็ดาบคาตานะเป็นไม้ด้วย แล้วนี่คือกระถาใช่ปะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง อาวุธสุดเท่ของเรา นะฮะ โอ้โห เฮ้ย นี่ไง นี่ไง ฟันเลย ฟันเลย เรียบร้อย ตอนนี้เราเปลี่ยนอาวุธให้มันโหดขึ้น ไป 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 เรียบร้อย ไป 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 โอ้โห ตาย โอ้โห ลืมไปว่าทุกคนมันสามารถวาร์ปได้นะ นี่เลย เราสามารถ teleport ได้ นี่ทุกคน โอ้โห โคตรเจ๋งเท่ เราสามารถ teleport ได้ ตรงไหนก็ได้ทุกคน นี่ไงเขาบอก เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามัน teleport ได้ เราสร้างอะไร แล้วถ้าเราไปไกลเนี่ย เราสามารถ teleport กลับได้แบบ ไม่ต้องเดินกลับเลยอะเนี่ย วาร์ปกลับเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เหมือนเงินจะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราจะไปฆ่าพวกมัน PVP กับมันหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ฟัน ฟัน เฮ้ย ฆ่าเร็ว เรียบร้อย นี่ ไอ้ถือค้อน ไอ้ถือค้อน ฟันเร็ว เรียบร้อย อาวุธเราโหดไม่ล่ะ ตอนนี้มันน่าจะตายหมดแล้ว โอเค นี่ ฟัน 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 เอ้ย เรียบร้อย ทีเดียว เอ้ย เรียบร้อย มันเป็น NPC แน่เลย มันไม่ใช่ผู้เล่น เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็น NPC เกิด เนี่ย ฟันมันเลย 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 โอ้โห เราเริ่มแบบเก่งขึ้นแล้วป่ะตอนนี้ เฮ้ย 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 เหมือนไอตัวเล็กน่าจะแข็งแกร่ง เฮ้ย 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 นี่ไง นี่ไง นี่เนี่ย โอ้โห มาละ มาพอดีเลย ฟัน ฟันก่อนเลย ฟัน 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 เฮ้ย มันจะตายแล้วนะ โอเค เรามาฟันไอตัวนี้ก่อน ปึ๊บ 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 เรียบร้อย อุ้ย เหมือนว่าอันนี้น่าจะโหดนะ วันนี้ น่าจะเหมาะการฆ่า NPC มากเลย เอาล่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวเรามาสร้างอะไรต่อดีกว่านะทุกคน โอเคนะครับ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเรามาสร้างอะไรต่อดีกว่านะครับ ก็ราคา 300 นะครับ teleport 700 แล้วก็ 700 เนี่ยห้องอะไรก็ไม่รู้ทุกคนเห็นป่ะ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย แล้วซื้ออีกรอบนึง อ๋อ มันทำไมข้างในมันมีอะไรอ่ะ เอ้ย ใครขับรถมา เดี๋ยว โอ้ย มีคนบุกฐานเรา เฮ้ย หนึ่ง สร้างอะไรก่อนสร้างอะไรก่อน โอ้โหเฮ้ยไปไหนแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห 1,000 โห800 800อุ้ย ข้างในเริ่มดูเท่ขึ้น เราสร้างอะไรเยอะเลยทุกคน พอก่อนไหมเดี๋ยวตังค์หมด เหมือนว่านี่ทุกคนเหมือนจะสร้างอะไรรถเหมือนจะเราโอ้นี่ไง เฮ้ยมันเป็นรถยานอวกาศคนนี่เราสร้างรถยานอวกาศแล้วนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าน่าจะเสกรถได้พอดี นี่ คือมันกดปุ่มได้ใช่ไหม เนี่ยอ๋อเนี่ยมันเสกรถได้เนี่ยเราสามารถขับไปได้ใช่ไหมขับเล่นๆได้แล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่ใช่ไหมอ๋อจริงด้วย เนี่ยข้างล่างเนี่ยทุกคน โอ้โหนี่ทุกคนโอ้โหนี่ตัวเราหมดเลยนะเราสามารถทดลองตัวเองด้วยการใช้ DNA นะฮะแบบว่าเสกตัวละครตัวเองได้เนี่ยมันเหมือนทดลอง DNA ของเราแน่เลยก็เลยสามารถเสกลูกน้องได้ โอเคตอนนี้กลับมาเหมือนกลับมาที่เดิมแล้ว ที่เราสร้างไม่เสร็จนะข้างบน ประตูเหมือนจะสร้างไม่เสร็จทุกคนดูดิโอ้โหเสียดายมาก แล้วก็ตอนนี้เราสร้างหลังคาไปที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห คือเยอะมากเฮ้ยเหมือนจะยิงกันแล้วอ่ะมีคนทำสงครามโลกกันแล้วตอนนี้ฟันกันเลยฟันนี่ตายเลย เฮ้ยเฮ้ยฟันเลยเอ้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 ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหเลือดรถเฮ้ยตัวนี้พวกเก่งนี่ว่ะ นี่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 ฟันเลยฟันเลย มานี่มานี่ฟันเลยมานี่โอ้โหเรียบร้อยเดสมอลเล่นะครับเต็มคาราเบล เฮ้ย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  โอ้โหตอนนี้ มันจะเหมือนจะแบบว่า เหมือนจะสูสีกันมากเลยเวลาสู้กันนะโคตรสนุกเลยทุกคนแบบนี้ ไทคูนอ่ะเวลาสร้างอะไรก็มันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมานั่นแหละ มันอยู่ฝั่งไหนแล้วแบบไม่ไว้ใจกันนั่นแหละ โอเค โอเคโอ้ยเอ้ย โอเค เฮ้ยตอนนี้ เฮ้ยมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วเฮ้ยมันเกิดแล้ว ไม่ใช่ผู้เล่นมันคือ NPC มันคือ NPC คือ NPC แต่อ้วตาย โอเคเกิดใหม่แล้วโอเคเหมือนเงินน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วนะทุกคนเรามาสร้างอะไรต่อดีกว่า 1,000 โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มแพงขึ้นทุกคน400ซื้อได้ กดล็อก ยังครับ โอเค900 200อ๋อนี่ มันเพิ่มเลเวลโอเค แล้วก็ซื้อเหล็ก 1,000 อุ้ยเริ่มแพงขึ้นนะทุกคน โอ้โห คลิปนี้จะจบไวไหมเนี่ย โอเค รู้สึกว่าเราซื้ออะไรมาเยอะแล้วอะ ตอนนี้เหมือนว่าเราจะไปดูข้างบนดีกว่า แล้วเราซื้ออะไรแล้วนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ อ๋อ นี่ไง เราซื้อปืนได้ทุกคน ปืนมันจะมีแบบปืนพวกเลเวล1เลเวล2เลเวล3เลเวล4ทุกคน โอ้โห แล้วก็มีเครื่องบินด้วย อ๋อ เครื่องบินยานอวกาศนี่ไง โอ้โห แต่เราเสกเครื่องบินได้ทุกคนนี่ไง เนี่ยเราเสกเครื่องบินได้ นี่เครื่องบินอวกาศแล้วมีรถอวยานอวกาศด้วย โอ้โห แบบว่าตอนนี้เราสร้างอะไรเพิ่มเติมนะครับ และนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะเพิ่มมาเนี่ย ไอเนี่ยคือค้อนใช่ไหม แล้วก็เพิ่มอาวุธใหม่ขึ้นมานะ โอ้โห อาวุธสุดเท่ของเรานะ โอเคทุกคนนะครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น่าจะสร้างเท่านี้แหละ เพราะเดี๋ยวเงินหมดนั่นเองนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายนะครับนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ ไทคูนของเรา โอเคนะครับ ไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย